วันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับที่หมายตามเคยครับผม วันนี้เราจะทำข้าวผัดเด็กให้กินครับผม แต่ว่าอาศัยเครื่องแน่นๆครับผม วันนี้ลูกชายผมอยากกินข้าวผัดครับ เขาบอกให้พ่อผมทำข้าวผัดให้กินหน่อย วันนี้เราไม่รู้ดูเมนูในตู้เย็นก็มีอะไรมั่งก็ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามี วัตถุดิบอะไรมั่งครับผม ก่อนอื่นครับ มีต้นหอมผักชีครับผม แล้วก็หัวหอมครับ ก็ปูอัดครับผม แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็แฮม แล้วก็ไส้กรอกครับ แล้วก็คะน้า ปลาหมึกดอง ปลา กระเทียม และที่ขาดไม่ได้คือข้าวครับผม ข้าวสวยร้อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้แล้วครับผมใส่กระเทียมลงไปผัดก่อนครับ เราทำการผัดกระเทียมให้หอมเลยครับผม ทำการใส่ไข่ไก่ลงไปครับ เดี๋ยวทำการตักไข่ไก่ขึ้นเลยครับผม ทำการใส่ปลาลงไปผัดให้สุกก่อนครับ เราทำการผัดปลาให้สุกก่อนครับผม ผัดไปเรื่อยๆครับ ปลาหมึกดองลงไปครับผม ตามด้วยผักคะน้าที่สุกยากครับผม ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเราใส่หัวหอมลงไปเลยครับ แฮมหมูลงไปครับผม ไส้กรอกครับ แล้วก็ตามด้วยปูอัดครับผม ใส่ปูอัดลงไป ตามด้วยลูกชิ้นครับ เคล้าให้เข้ากัน ข้าวประมาณสามทัพพีครับผม ใส่ข้าวไปเลยครับสวยๆสามทัพพี ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับผม นัวปลายช้อนชาครับ ปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ การชิมครับผม อืมอร่อยมากเลยครับผม ทำการใส่ไข่ที่เราทอดไว้ลงไปครับ ต้นหอมผักชีลงไปครับผม พริกไทยครับผม พริกไทยป่นครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยครับผม น่ารับทานไหมครับผม ข้าวผัดทรงเครื่องครับผม เป็นไงครับ น่ารับทานไหมครับผม เป็นไงครับ ดูครับ เป็นไงครับ ผมผัดข้าวผัดให้เด็กๆเป็นกินครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ไปกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆนะครับ เผื่อมี เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ